ไข่ลูกเขยเมนูง่ายๆใครก็ทำได้ อุปกรณ์ตัวช่วยที่เราใช้ก็คือกระทะขนมครกนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีกระทะทาโกยากิก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการทอดนะคะ สามารถทอดได้หลายๆใบในเวลาเดียวกัน มาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะขนมครกให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ไข่ใบแรกในการเช็คว่ากระทะเนี่ยร้อนหรือยัง เราใช้ความร้อนที่ต่ำที่สุดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตอกไข่ทั้งหมดลงไปในพิมพ์ให้เต็มนะคะ เราใช้เวลาในการทอดเนี่ยประมาณ ห้า นาทีนะคะ ทอดจนกระทั่งด้านนอกเนี่ยกรอบนะคะ ด้านในก็คือไข่แดงเนี่ยมีความเป็นยางมะตูมนะคะ หลังจากนั้นให้แคะออกจากพิมพ์ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่า กลมสวยเหมือนขนมครกค่ะ มาเตรียมในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ ก็คือพริกทอดค่ะ ทอดจนเปลี่ยนสีก็ตักสะเด็ดน้ำมันค่ะ หอมซอยค่ะ นำมาผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนำมาทอดจนเหลืองกรอบค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ ตักสะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นเป็นขั้นตอนการเตรียมซอสค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ซอส พริกหรือพริกบด หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวไฟแรงนะคะ หลังจากนั้นให้นำไข่ทั้งหมดที่เราทอดนะคะ มาใส่ในน้ำซอสนะคะ จนกระทั่งน้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในไข่ จัดจานเลยค่ะ ราดซอส โรยพริก และหอมเจียว ผักชีเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอร่อยดี เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ